สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวพบกับซองน้องอ้อนอีกเช่นเคยจ้า พี่น้อง อันนี้ก็อยู่ในเรือนครัวพี่น้องมื้อนี้อ้อนจะนำเสนอเมนูพี่น้องเอ้ยคิดอยากแต่โดนโดนเนาะก็เลยไปซื้อน้ำมันสาวดาวแล้วเพิ่นแบบขายพี่น้องขายของทะเลเด้พี่น้องสั่งมาแต่ไทยพุ่นแหละพี่น้องนี่ นี่ อ้อนอัน เอาปูเนาะพี่น้องปูมาโลหนึ่งกับประมาณ โลหนึ่งเด้อหาสิบห้าพันกีบเงินลาวก็ประมาณ อันร้อย ประมาณร้อยอันหาสิบหกสิบบาทนี่นะพี่น้องประมาณนั้นเนาะ นี่ ปูม้าพี่น้อง สั่งมาแม่น้อยเพิ่นก็อยากกินตำเหมือนกันเนาะมื้อนี้ออนสิตำปูม้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้ออกเมื่อไร่เมื่อนาพี่น้องอยู่เรือน มื้อนี้บ่ได้ไปไสเนาะอยู่เรือนอยู่เรือนแล้วก็นี่สวยๆมาก็สิตำปูม้า อู้ ขาออกราคาหนึ่ง ปูม้า นี่พี่น้อง เลยพี่น้อง ปูม้า โอ้ได้หลายโตเติบเลยพี่น้องนี่โลหนึ่งเนาะ กิโลหนึ่ง บ่ได้ออกแต่บ้านดอกเพราะว่าเพิ่นเอามาขายเพิ่นสั่งเอามาขายอยู่ในบ้านเด้พี่น้องคนเฮือนไกลๆเพิ่นขายของทะเลเนาะนี่ ที่จริงเพิ่นขายหลายอย่างเทิงรูฮอทดอกรูซอกลูกชิ้นก็มีปลาหมึกกุ้งก็มีอันนี้ออนก็ซื้อเป็นอัน ปูม้าแล้วก็อันนี้เป็นคางหมึกพี่น้อง เนี่ย มาเฮามาจัดการทำความสะอาดแล้วก็แกะ ยังแข็งอยู่ ออนแซ่สองพิษไว้ พี่น้องปู ปูม้า เอาดูแม่กระซัง นี่แกะซองกันเนี่ยใส่กระซังตัวนี้
อืมกับปูไข่ด้วยนี่พี่น้อง ปูไข่หรือปูมันมันวะนี่
อืม
เอานี่พี่น้องเอาเอาเอา
เออลืมเอาเอานี้มันออกนะพี่น้อง
เดี๋ยว
อืม
อืม เดี๋ยวได้แล้ว เออมันไข่หรือมันมันมันนี่
มันว่าไงเนาะพี่น้องเนาะมันหรือไข่ อืม ได้หลายโตโตเต๋อด้วยพี่น้องอันนี้ออนซื้อโลเดียว
วายลวงหัวน้องทำไมเนาะ ตัวใหญ่เหรอ หลายตัวเติบ โลหนึ่งเลยละลายโลหนึ่งบ่เนี่ยนะ
อืม โลหนึ่งพี่น้อง อันหาสิบหากับประมาณร้อย หกสิบตัวแม่หกสิบเจ็ดสิบ
ร้อยแปดสิบ
หอดบ่
เนาะ
อ้าวร้อยหนึ่งร้อยบาทเท่ากับสามสาม สามสี่
ก็นั่นแหละก็อันนี้มันโลเท่าไหร่จ้ะ
ห้าห้า
ร้อยสิบห้า อยู่ประมาณร้อยแปดสิบแหละ โอ้ย
แกะแกะ อืม
อืมเขาทาได้
โอเคเลยพี่น้อง
อืมเย็นเย็นมันแสบ
นี่เฮาสิมาตัดอันนี้ตัดเครื่องกันเลยนะพี่น้องเนาะ ตูด อู้เนี่ย อีแม่ฮักไว้น่ะ <laughs> มีหน่อยฮักเอา นี่พี่น้อง อองมัน มันก็จะเป็น ป้าแมวเนี่ย
น้ำมันมันเลยนะ
น้ำมันหรือไข่
น้ำมันมัน นะไข่มันแหละ
เออไข่ไข่ ร้อย มันเป็นออกมันอีหลอ นี่พี่น้องอ่อนเฮ็ดความสะอาดเรียบร้อยเนาะนี่เนาะแล้วก็พาเครื่องพาเครื่องเนาะ นี่ก็เป็นกระดอง สิตำใส่กระปุ่นพี่น้องเอ้ยพอเยโอเพิ่นล่ำไปเอากระปุ่นอยู่นะ เอาแล้วเนื้อมันก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละประเทศลาวบ่ได้ติดกับทะเลแต่ก็ได้กินของทะเลอยู่เนาะพี่น้องเนี่ย อืม นี่ พี่น้อง ตำเผ็ดๆนะพี่น้องเนาะกินแซ่บ แซ่บแน่นอนฝีมืออ่อน กิ้ว ถามพ่อโยโอไปเอาซื้อกระปุ่นก่อนพี่น้อง พ่อโยโอเพิ่นได้มาแล้วกระปุ่น นี่ กระปุ่นพี่น้องประมาณยี่สิบบาทเองนะพี่น้อง นี่ออนสิเริ่มตำเลยเลยนี่เด้อ ครกถ้าได้มีหยัง พี่น้องหัวกระเทียม ใส่กระเทียมลงไป กระเทียม มะนาวก็น้องพี่น้อง ปื๊ดพริกนะพี่น้องนะ ใส่พริกทั้ง ใส่พริกเบิดสวนเลยนะ นี่เราเพิ่นบอกว่าเอารสจัดๆเนาะ เพิ่นขอว่ารสจัดๆอ่อนก็จัดให้ เป็นนัวห้องน้ำหน่อยหนึ่ง แล้วใส่อีกนะพี่น้อง อู้พริกเนี่ย เบิ่งบักพริกพี่น้อง ความลาย บ่เผ็ดสิไปอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ ตำของทะเลมันต้องเฮ็ดเผ็ดๆเนาะถ้าบ่เผ็ดมันสิคาว น้ำตาลใส่ชีละลายเนี่ยเพราะว่าอ่อนมักหวานๆหวานๆเปรี้ยวๆส้มๆ ใส่หลายใส่หลายใส่น้อยใส่น้อย ใส่หลายก็หัวสิโปกว่าซั่นแล้ว ปาดมักเลนลงไปพี่น้อง มักเลนมักเลนอยู่ไทยเอิ้นเครือมักเขือเทศนะพี่น้อง คนลาวก็เอิ้นมักเลน ใส่หลายๆเลยเพิ่มสีสัน นี่ บีบมะนาวลงไปบัดนี้พี่น้อง อืม อันนี้ <laughs> อันนี้มักเลนอันนี้ตอนสุดท้ายพี่น้อง ปลาแดก ปลาแดกปลาแดกปลาร้าพี่น้องสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยเนาะ ดีเลยพี่น้อง หลังจากนั้นก็ยั่ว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  นี่พี่น้อง อืมแต่เพชรอย่างนี้มันนำสีสัน อ่อนสิคลุกเอานะพี่น้องเนาะสิมาเทใส่พี่น้องสิราดนะเพราะว่าครกเฮาน้อยมันตำบ่บิดพี่น้องเพราะว่าปูม้าก็หลายใส่กระปุ่นนี่แห้งหลายมันบ่พอครกในครกน้อยเดียวมื้อหน้าก่อนให้แม่น้อยซื้อครกใหญ่มานะพี่น้องเนาะก็สำบายนี่ ราดลงไปเลยพี่น้อง ตักราดลงไป มันก็บ่คักเท่าตำแล้วนะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วก็คนพี่น้องเลย ปื้อกระปุ่นนะพี่น้องเลย เออ เรียบร้อย พี่น้องหน้าตาสีสัน อืมอ่อนอ่อนสีมึงแล้วพี่น้องกินนะเผ็ดจี๊ดจ๊าดแห้ง ในปูม้าน่ะ ตำใส่เส้นกระปุ้นพี่น้องมาเด้อสวงนอนไพ่อันหากระตือนนอนกับสวงวะสวงวะเลยพี่น้อง
สบายดีสบายดีอาจจะหามันเขาอึ้งว่ะ
ฮัลโหล
อ่ามาได้ไหม
ตำปูม้าพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ สบายดี
นี่หน่อยกำลังถ่าย
สำบายด
เบิ่งสีภาพแต่ละคนหนาคือว่าสบายดีนะ
สบายดีสบีได้เอามา
จะอิงไว้เสีย
ดีแต่ในบ้านเฮามีของทะเลขายเนาะ
จะปาก
ฮะ
นอน
นอนมาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
เด้อ
ปูม้าปูม้า
แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มาบ่มาบ่วงไว้เรื่องไว้กับเสียงมัน
ดิบ ของกินอยู่บ่
เนื้อหวานน่ะ
หากว่าของมันอันนี้มันสดเนาะ
อันนี้สดอยู่ เนื้อลีเนื้อหวานน่ะ
อืม
ไม่นานถ้าตื่นตังจัดแหละ เรื่องเรื่องของใจ บ้านนี้ได้จัดอยู่มั้ย แจกันของเราไปทางกี่วันสิ ไปจริงหน่อย อันท้องเป็นบกินดิบพี่น้อง
เอาไปซะอิงคือท้องโตไว้ติดปีกนะ หวานนะมันกินเถอะ เดี๋ยวไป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 
อืมเบิ่งสะอ่อนจริงทุกครั้ง
อืม
ไม่ใครอ่ะ
เอาเอามันทิ้นออกอนาจารห้อง
สดท้ายกันเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องให้พี่น้องนะ
สดสดลีเด้อ
อืมในเดียว
อืม ไข่
บ่แม่นคายมั่ง
ไข่ พันทองหัวพันทอง เป็นต้องปวดเลยได้ก่อน จริงไหม อืม
หลวงพ่อเลยจ้ะ
นี่อะไรนี่
อุ้ย อืม
กินไปแล้วยกหนึ่งมันเหลือมันเหลืออีกหนึ่ง
มายุบมายุบ
แล้วมันคือบอกกิน กามมันเหรอ
แก้วบดี
หงาออกไว้เถอะ
อืม
อีหิวป่ะจ้ะ
อืมโหดเพชรเลย
จักไปในบ้าน
แม่ขี่บอยูพี่น้อง
อืมไม่ได้อุ้มมาค่ะ
อืมไม่พอ
เอาไปแล้ว
อ่ะเอาจ้ะ
เนี่ย
เนี่ยเราจะตกใจ
ยากันเอา
ปาด คักขนาด
อืม
อืม เอามันหน่อยค้าหน่อยแหละ อืมอย่างอื่นเลย
บุกินมาปาน นี่แซ่บเนี่ย
บ่กินดิ ข้าวตำไม่หลวงอ่ะ อืมแบบทิ้งทุกวันว่ะ ฮะ มาทิ้งทุกวันเถอะ เดี๋ยวโอนมา
หวานมันกินเยอะหวาน
ฮะ
เอากินหนึ่งเขากินกับหวาน
เป็นคู่อ่ะ
นั่งตำอยู่ว่าสุดยอดเลย เล็กน้อยมาเลย
เฮ้ยไม่เรือ คือแบบมัน
โอ้ที่เริ่มไป
สบายดีอยู่บะ
เรือซับเรือเหาะละ
เอาไปดีได้ยางอันนางเซ่ แห้งกายแห้งๆมันนะที่มันชอบเลย แห้งๆแล้วนะ
สำบายดีพี่น้อง
มันบอกมันบอกสบายดีขึ้นนอนอยู่สองสามมื้อ
อ่าเกิดเหยียบไก่อะ
บ่สำบายบันได
ไก่ห่าง
ไปวัดนก
เยอะเป็นนี่ไก่เป็นได้เหยียบฮะ
นั่นเลยอย่าไปนะ
อืม
ไปหน่อยกัน
เด้อพี่น้องเด้อแม่เป็นจะพูดนะ
นะกับเศร้า มันบ่สำบายมันไข่
หาก็บีบออกมาแต่เพื่อน
แม่นมาเลย คือมันเงินน่ะหน่อย
มันเคยนั่ง
คืออีอิงแห้งเลยเสียมันอูไปพบกับฝึกสืบ
ลงปาก เฮ้ยเฮ้ย ไปทำไมลงเนี่ย
เสียเพื่อมันยางก็เสียกับได้จับคอมันหลัง
เฮ้ยยังกระตือน เผ็ด
เจนี่จีอูแม่สี่เลย
ปู
อีเหล
ย่างอยู่พี่น้อง
พอเนี่ยโอ ลุยคนเดียว
ยังสองคนเด้อยังชัดจืดเนี่ยลูก ถอยแล้วข่อย
ใบเพชรไปดิ
คือดังเรือคือออก
น้ำตาก็สิพานหน่อยแล้ว
เรือดังคือออก
บ่เพชรได้พี่น้อง
น้ำตาจะ บูเพชรน้อย
บ่เพชรห้าสิบปี
อืมหาพี่
มักบอมักพริกอันนี้เพชรอันนี้มักพริกย้อนตามแจวมันขึ้นยังเพชร
สามสิบปลายหน่วย อืม เพื่อให้พี่น้อง ไม่อิงก็หากระตื่น
เดี๋ยวไปให้แฮะ
ไอ้บ่แสบเอาเถอะละ
แม่เอามากินซะ
โตกับป้ายมาหาหน่อไม้แน่
พอโอ
ก็กินเนี่ยบ่จืนปูดิบนะเจอ
สู้
หาแต่หน่อไม้เนาะเมื่อคือกัน
ก็บ่กินบ่ปูดิบนะ นี่ บัดเนี้ยเขาให้กินมันบ่กินได้อีนี่นะ
จ้ะ
อีจืดนี่นะ
กินยังไง
อันว่ามันสิบ่กินปูดิบนะ
ยังหวาน
อู้มันแหงหมากกุ้งดิมันกับมา
บ่กินกบ
ฮะ
บ่กินกบ
บ่กินเพจเดียวกันบ่กินเพจเดียวกัน
มันที่ปอบเฮ้ยเฮ้ย
บ่กินกบแล้วก็บ่กินเพียก็จืดเฮ็ดลงโง่กินอยู่บ่
มึงไม่ต้องกินอะไรแล้วไปอยู่กับวันทองเลย
กบ คือคือกัน ลุงโง่กับบอกกินกบ
อืมเดี๋ยวปากพอโอจนเปื่อย
เป็น
กบสอนมาแอะ
เป็นพี่ปอบอ่ะ
บ่
กินบ่ได้
ก็สวยไหม
กินเด้อกบซอยใหม่ บ่กินแต่กบซอยใหม่พี่น้อง
เฮ้ยพี่น้องเอาเพชรแห้งนะ ปาก
สูบใช่ไหมพอแล้วเด้อ
ปากโปโลปกอู้ผู้ทางร้านกิน
ปากโปด้วยซอฟโป
เออ
ผู้หนาพี่มาฉีดแท้ ระยะแน่เลยหนาไปท่าเพียงสวรรค์หมูแปลกเลย
สำหรับคลิปนี้ออนฝากไว้เท่านี้ด้วยพี่น้องเด้อถามมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจถ้าจือแน่
โบโบมาร์กเอฟซีป่ะ
ถ้าจือกินเพชร แต่ละคนอ่ะ ยังบ่ยอมอยู่พี่น้อง
ถ้าจืนก็พยาโอสูตาย
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อมึงแน่
จะอิงเห็ดตักซอกอยู่
ผู้ผู้ซะอิงยังยังบ่สวงเลยเนาะยังแบบ
น่าสิกินอยู่บ้านไร่อีอยู่เลย
เชลือเชเลพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย